ร่างสุดยอดที่ใช้พลังดาบเยอะที่สุดในของยุคเรวะต้องร่างนี้กับ Kamen Rider Cross Saber Kamen Rider Cross Saber จะเป็นร่างที่ย้อมมาจากร่างแรกที่ทีมงานเอาสีฟ้ากับสีละอองดาวเนี่ยมา paint สีในชุดของร่างแรกทำให้เป็นร่างสุดยอด ซึ่งตัวของ Cross Saber โอ้โหพลังดาบเนี่ยเรียกว่าจัดจ้านเพราะว่าใช้พลังดาบได้ทุกรูปแบบในซีรีส์เซเบอร์และตัวของ Cross Saber ก็จะมีร่างย่อยอีกไม่ว่าจะเป็นตัวของ Crimson Saber และตัวของ Featuring Saber ซึ่งตัวของร่างสุดยอดปกติจะมีอยู่ร่างเดียวเรียกว่า Cross Saber นี่โอ้โห มีพลังดาบที่เยอะและร่างย่อยที่เรียกว่าเยอะแยะมากมาย และตัววิธีการแปลงร่างนั่นก็คือตัวของ Brave Dragon Wonder Right Book บวกกับตัวของ Hakoken Cross Saber ซึ่งจะได้ดาบตัวของ Hakoken Cross Saber เนี่ยต้องเอานักดาบมาอยู่รวมกันและใจเนี่ยต้องเป็นหนึ่งเดียวกันถึงสามารถจะใช้ดาบเล่มนี้กันได้ซึ่งดาบเล่มนี้ต้องใส่ตัวของ Second Source Driver กันด้วยฮะถึงจะแปลงร่างได้ และพลังความสามารถนะฮะกับตัวของ Cross Saber นั่นคือการใช้พลังดาบหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นดาบรุ่นพี่ดาบตัวเองใช้ได้ตั้งแต่ท่าปกติยันท่าไม้ตายแม่ใช้ท่าของคนอื่นได้เนี่ยมันเจ๋งจริงๆ และอย่างนึงคือการการม่านพลังฮะสามารถใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ในการกั้นพลังของศัตรูได้ และอย่างหนึ่งก็คือการลำดาบทำให้สภาพบ้านเมืองเนี่ยกลับมาเป็นปกติได้ แม่ดาบนี้นี่มันเยี่ยมจริง ๆ และตัวของท่าไม้ตายนั่นคือการใช้ท่าไม้ตาย Rider Kick และตัวของการใช้คลื่นพลังดาบอะไรต่างๆทำให้ตัวของฮาโกเคน Cross Saber โอ้โหแม่มันสารพัดประโยชน์จริงๆ แล้วเรามาดูตัวของศักยภาพตัวของร่างนี้ฮะนั่นคือสูง สองร้อยยี่สิบสามเซนติเมตรหนักอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดห้า กิโลกรัม พลังหมัดอยู่ที่ หกสิบสี่จุดเจ็ด ตัน พลังเตะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบจุดแปด ตัน กระโดดสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปด เมตร และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตรใน ศูนย์จุดหก วินาที